สวัสดีจ้า สวัสดีวันหยุดเนาะจ้า มื้อนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะจ้า มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะจ้า สิพาพี่พาน้องอั่นไปต้มข้าวโพดขายเนาะจ้า บ่ได้พาไปหักอยู่สวนเด้อจ้าพี่น้อง อั่นก็เคยพาไปหักหลายเที่ยแล้วเนาะจ้า รอบนี้ก็มาเริ่มที่อั่นตัดหัวตัดท้ายเลยเนาะจ้า หลังจากที่เราได้ฝักข้าวโพดมาเราก็สิเอามาตัดหัวตัดท้ายแบบนี้ละจ้าพี่น้อง ตัดเพื่อความสวยงามเนาะจ้าพี่น้อง เศษเปลือกเศษหยังหมู่นี้เราก็สิเอาไปให้งัวได้อีกเนาะจ้า นี่เนาะจ้าวิธีการฝักงามๆแบบนี้มาสับหัวสับท้ายออกเนาะจ้า เวลาเอาไปต้มแล้วก็สิได้สวยงามเนาะจ้าพี่น้อง ฝักงามเนาะจ้า วิธีการก็บ่ยากเนาะจ้า หลังจากเราสับหัวสับท้ายเสร็จแล้วบัดนี้เราก็สิเอามาต้มเนาะจ้าพี่น้อง วิธีการก็คือเก่าเนาะจ้า เอาผ้ามุ้งมารองเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็เรียงฝักข้าวโพดลงแบบนี้เนาะจ้า การสับหัวสับท้ายก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือสิต้มได้หลายขึ้นเนาะจ้าพี่น้อง เรียงให้เต็มแบบนี้เนาะจ้า หลังจากที่เราอั่นใส่ข้าวโพดเต็มกะละมังแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เราก็สิเอาเกลือมาใส่เนาะจ้า เรียงให้สวยงามเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้เนาะจ้า เพื่อให้ต้มได้หลายๆเนาะจ้า มื้อหนึ่งเราก็ต้มอยู่ประมาณ สามสี่ กะละมังพู้นเนาะจ้าพี่น้อง กะละมังใหญ่ๆแบบนี้เนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องก็มาใส่เกลือเนาะจ้า กะละมังใหญ่ๆแบบนี้เราก็สิใส่เกลือประมาณนี้เด้อเนาะจ้าพี่น้อง ก็กะๆเอาเนาะจ้า ก็บ่ได้มีสูตรตายตัวอิหยังเนาะจ้า หลังจากใส่เกลือเสร็จเรียบร้อยบัดนี้ก็สิใส่น้ำเนาะจ้าพี่น้อง ใส่น้ำก็ประมาณปากกะละมังเลยเนาะจ้า นี่ที่เดียวเห็นในคลิปเนาะจ้าพี่น้อง แล้วเราก็สิมาผูกผ้ามุ้งแบบนี้เนาะจ้า ผูกผ้ามุ้งเสร็จบัดนี้ก็สิเอาผ้าพลาสติกมาคลุมเนาะจ้าพี่น้อง คลุมเพื่อให้มันสุกมันหอมดีเนาะจ้า วิธีการก็คลุมแบบนี้เนาะจ้า ตึงทุกด้านเนาะจ้าพี่น้องตามในคลิปเลยเนาะจ้า แล้วบัดนี้ก็เจาะรูตรงกลาง เพื่อให้ควันมันระบายออกตรงกลางได้เนาะจ้า ก็สิใช้เวลาต้มอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีถึง หกสิบ นาทีเนาะจ้า แล้วแต่ความอ่อนความแก่เนาะจ้า อันนี้ข้าวโพดอ่อนๆก็สิต้มอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีเนาะจ้า แล้วก็เจาะรูตรงกลางแบบนี้เนาะจ้า เพื่อเป็นการระบายควันออกเนาะจ้า หลังจากสุกเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า ผ่านไป สี่สิบ นาที บัดนี้เราก็สิมายกลงเนาะจ้า ยกโป่งลงจากไฟเนาะจ้าพี่น้อง ไปวางให้สะเด็ดน้ำเนาะจ้า ต้มใหม่ๆร้อนๆแบบนี้อยากให้พี่น้องได้ลองเนาะจ้า เหนียวนุ่มหวานดีคักเนาะจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยก็ยกลงมาพักให้สะเด็ดน้ำแบบนี้เนาะจ้า แล้วก็เอามาซั่นใส่เข่งเนาะจ้าพี่น้อง เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำดีเนาะจ้า บ่ให้อมน้ำ สะเด็ดน้ำดีข้าวโพดแห้งก็จะเก็บไว้ได้โดนเนาะจ้าพี่น้อง ถ้ามันอมน้ำมันก็จะบูดจะเสียเร็วเนาะจ้า นี่จ้า เราก็ให้มันระบายควันออกแบบนี้เนาะจ้า แล้วก็มาซั่นใส่เข่งแบบนี้จ้า วิธีการก็ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะจ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง แต่ละคนอาจจะมีสูตรการต้มที่แตกต่างกันเนาะจ้า อันนี้เราก็ต้มแบบนี้เลยเนาะจ้าพี่น้อง ใส่เกลือไปนิดหน่อย รสชาติก็สิหวานกลมกล่อมเนาะจ้า หลังจากที่ซั่นเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าก็มาพักให้สะเด็ดน้ำแบบนี้เนาะจ้า แล้วก็สิเอามาแพ็คถุงเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้เราก็ขายอยู่ถุงละยี่สิบบาทเนาะจ้า ใส่สามฝักสี่ฝัก แล้วแต่ขนาดฝักเนาะจ้า อันนี้บ่ได้ไปขายเองเนาะจ้าพี่น้อง จะมีแม่ค้าเพิ่นมารับอยู่เรือนเนาะจ้า ลักษณะเม็ดก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง คันอ่อนอยู่ก็สิเป็นสีขาวเนาะจ้า ถ้าแก่มาจักหน่อยก็สีขาวออกชมพูม่วงๆเนาะจ้าพี่น้อง อยู่สวนนี่ก็ปลูกหลายเนาะจ้า ก็ต้องเริ่มต้มตั้งแต่ฝักอันอ่อนประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้อง ถ้าไปต้มตอนแก่เลยเดี๋ยวเอาบ่ทันเนาะจ้า นี่จ้าถุงละยี่สิบบาทก็ประมาณนี้เนาะจ้า จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีจ้า